ฮัลโหล สวัสดีครับผม อันนี้ก็อัปเดตตอนกำลังที่ <coughs> กลับบ้านนะครับผม แล้วนี่ก็บรรยากาศฟ้ามืดครึ้มนะครับผม โอ้ย ไปเบิ่ง คือฝนสิตกนะครับผม เอ้า ต้นมีผู้ใดล็อกห้องตัวนี้ไหม ว้าย เกือบบ่เบิ่งตัวนี้ เอาละครับ เดี๋ยวล็อกห้องก่อน โอ้ย ล็อกช็อปล็อกอะไรไว้ก่อน นะครับ นะครับ รถจอดเข้าฮ่มเบิดแล้วนะครับ ดูความเรียบร้อย แมคโครกะ มื้ออื่นสิได้ถอด จะมันเป็นอาการอีหยังแท้นะครับผม ก็สิได้ม้างเบิ่งตัวเนาะ พู้นหมาก็แล่นพ่อหมา <coughs> รถหนึ่ง เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 5 6 7 8 เอาจอดซ้อนกันนี่ว่า สองคันนี่ว่าค่ะ โอ้ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ อีกคันหนึ่งไปไสเนาะ อีกคันหนึ่งไปฉีดยามั้งเนาะครับ เพราะโกดังเบอร์ 4 ก็ยังบ่ทันปิดอยู่ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแน่น้อยๆ ครับผม บ่ลกปกเปียก <coughs> วานบ่ทันได้เข้ามาเบิด แต่ว่ายังเหลืออยู่คันหนึ่ง เออ เข้ามาแล้ว เออ เข้ามาแล้วครับผม จอดอยู่ทางหลัง เฮ้ย มื้อนี้ก็รถเข็นนะครับ อันนี้ก็หม่องทำงานนะครับผม เอานะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อผม ช่องน้อยๆ เนาะครับผม สาคร DIY นะครับผม ช่องน้อยๆ น้อยๆ อันนี้ก็บอร์ดสั่งงานนะครับผม โต๊ะ อันนี้ก็หม่องนั่งเซาเมื่อยนะครับ เวลาเฮ็ดงาน พัดลมมันจะถืกฝนมั้งเนาะ เอานะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ส่ำนี้แหละเนาะครับผม ไปฟ้าฝนก็ฝนสิตกเนาะครับผม ขอบคุณครับ